สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ คอนเทนต์วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นาไทยค่ะ แล้ววันนี้ก็ เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็เป็นวันครูด้วย เออ ถือฤกษ์สะดวกในวันนี้นะคะ ให้ของ
ของขวัญ
ของขวัญพิเศษกับตัวเองนะคะ ในรอบ สิบ ปีได้แล้วนะคะ ที่เอ่อต่ายซื้อรถให้ตัวเองนะคะ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณละครเรื่องทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ ที่ทำให้เราได้เจ้ยน้อยมา ตั้งชื่อไว้แล้วด้วยนะคะ ว่าจะให้น้องชื่ออะไร เออในรอบสิบปีที่ถือว่า รถคันล่าสุดที่ขับนะคะ ก็เป็นรถเก๋งคุ้มมาก ใช้คุ้มมากๆนะคะ ใช้คุ้มมากๆ แล้วก็ เออ ก็ถือว่า คันนี้ก็เลยให้ของขวัญที่ตัวเองทำงานหนักมาตลอด ทั้งปีนะคะ แล้วก็ถ่ายทำละครเรื่องนี้ให้อะไรกับตายเยอะมากนะคะ มันเป็นเรื่องที่ลุยมากๆ แล้วก็ เอ่อ น้องเจ้ยน้อยเนี่ยก็ออกมาเพราะความที่เขาก็จะต้องมาให้เราได้ใช้ไปนู่นไปนี่ได้แบบลุยๆแน่นอน <laughs> เพราะตั้งชื่อก็ลุยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คือ พ่อแม่อาป้านะคะ แล้วก็น้องๆ เอ่อทีมงานพนักงานของนาไทยก็อยู่กันที่นาไทยครบเลยวันนี้นะคะ ก็จะให้ เอ่อคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอาเนี่ยเจิมรถให้ด้วย ผูกข้อต่อแขนอวยพรให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มาเจิมนาไทยนาตายให้ด้วยนะคะ ถือว่าเลิกดีเลิกสะดวกหลายอย่างมากนะคะ วันนี้ก็จะได้รับความอวยพรทั้งนาไทย ได้รับความอวยพรทั้งของขวัญให้กับตัวเองในวันนี้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปรอรับรถกันดีกว่า รถใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ รถมาแล้วนะคะ ได้เลิกแล้ว วันนี้เลิกสะดวกแหละ แต่ว่ารถมาถึงไว มาถึงเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เราก็รอเลิกนิดนึง แต่เราก็เตรียมอ่าไหว้เจ้าทงเจ้าที่รอ เตรียมน้ำอบน้ำหอมรอเตรียมขันห้ารอ <laughs> ไปรับรถกันดีกว่าค่ะ ไป let's go
งามอยู่บ่
ย่างไป
คันมันบ่งามก็อย่าถ่าย
<laughs> อยากจะเจ้าของมางามแท้
ว่างใส่รถไปบ่
มันมีอยู่อีกต่างหากอยู่
เอาพวงมาลัยเอา
เออ
ไหลลง
เห็นแล้วมาแล้ว
ยังไงดีล่ะ
ลูกก็ต้องเอามาจอดตรงนี้ใช่เหรอ
ฉันต้องเอาล่องก่อนบอกมีเกียบอยู่ตรงไหน
เขาเอาลงไปไหนไหนเขาถาม
อ๋อ
ตรงไหนต้องเอาเข้ามาใน หน้าของเรา
แจกแจกมาลัย
ขารถไปใส่กันน้อนั่น
ไปหน้าไทยนี่นะ มีรถ
เอารถมาหน้าไทย
เอารถมาหน้าไทย
แมน
ผู้โดยสารเยอะจังเลย
หารถมาเที่ยวหน้าไทยนี่นะรถปลายทางท้ายทาง รถเจ้าของบ่มีหักจากมา
มีพวงน้อยๆนะเอาพวงน้อยๆไปแจก พวงน้อย
อันนั้นน้อยให้น้อยน้อยให้น้อยมัน
เอาพวงน้อยยังไม่ครบ ไหว้ไหว้นี่ให้ครบทุกคนเลย ให้ครบทุกคนเลย ระวังรถด้วยจ้าของเรา เอาฝากให้เลย ไอ้หวานครบปะ ขอหนูน้ำเนี่ย หนูท่านได้ นี่เดี๋ยวยังเหลืออยู่
ได้แล้วไหมได้เวลาแล้วไหม
กี่โมงแล้วคะ
อีกสองนาทีเก้าค่ะ
เก้าสิบแปดไปไหม ไปแล้วมารับรถเร็ว
รถกำลังมาเด้อ
รถมาไปเลยค่ะ ค่ะอีกสองนาทีค่ะอีกสองนาทีแล้ว
เอากระบุญกระถินได้เอาบุญได้นี่
แล้วดอกไม้พ่อแม่
เอาบุญนะนี่
ให้แม่ปังมานะมามาเอาอาวุโส
เออไปนั่งก่อน มามามา
เอาว่าแม่แห้งๆปังๆดังๆนี่แม่โอ้ยพ่อแม
เอ้
่
ยแห้งดังปังมาเด้อเงินคำไหลมาเทมา
อ้าวเฮงเฮงเฮงเฮ
ให้ร่ำให้รวย
ง
รถนี่มาคำมาคูนเด้อนี่เด้อเปิดประตูจะเอาเงินเขาเด้อ
เออมาคำมาคูณ
ได้งานได้เงิน เงินงานบันดาลโชค
เปิดประตูงาน งานก็ไหลมาเทมาจะได้ยึดจะได้อยาก
แกะได้บ่ล่ะคะ
ไหลมาไหลมาทุกมือทุกวัน
อันนี้คือรถขนเงินนะคะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้า เรือน
ให้ชื่อว่าเจ้ยน้อย บริยาว
พ่อใหญ่ก็เปิดไปเลยพ่อใหญ่เปิดไป
แม่วาง
คนใหญ่ก็เปิดต้นนั้นสิล่ะ
เลย เปิดไปเลย
ได้ล่ะ
ข้าว
กิ๊กกิ๊กเบิ้ง
อ่า
ได้อาจารย์บอกว่า
พี่เดพี่เดมี
เอ้ย
ยาวๆเนี่ยปื๊ดเลยนะปี๊ด
บีบไหมบีบไหมเอาเอาอีกนะ
ใส่ใส่
เดี๋ยว ได้ล่ะ บีบลง อ๋อ
มาแม่เอาเอามา
ได้แล้วของแถมนี่บอกล่างหน่อย
เอาผู้โตก่อน
เอาแม่บีบแม่แม่
ที่พร้อมแล้ว
ที่บอกมาขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้น นั่งนั่งขึ้นไป
ใช้ระบีบได้ใส่
ขึ้นไป เออ เออนั่งขึ้นไป
ใช้เขาบีบใส่
ของแท้ของแท้
โอ้ย
นั่น
รวยบางอย่างคักอ่ะ รวยรวย
ว่ามันสมโพธิพระโลดบ่เนี่ย
สายยาวมาก
กันนี่เธอล่ะ
สมโพธิพระที่ไหน
สมโพธิพระ
แม่นตัว
ใช้ แล้วไปละอ่ะ ไม่แม่ค่ะโอ้สร้างกลุ่ม
ตัดเครื่อง ถ้าเรากุญแจตัดเครื่องไม่ใช่ล่ะ
กุญแจอยู่ในนี้แล้วไหมคะอ๋อแม่
แต่การก็เป็นก็เพราะว่า
แม่เหยียบเบรก
เดี๋ยวนี้เด้อ
แม่เหยียบเบรกแล้วแม่กดกดนี่ บอบอมันก็สิติดแม่เหยียบเบรกก่อน เหยียบเบรกค้างไว้
บ่
ขาสั่น เหยียบเบรกว่าถึง อ่ะ เดี๋ยวได้ยัง ค้างไว้แล้วก็กดตัวเดียว เนี่ยแม่กดแม่เหยียบไม่ต้องเอาเอาขึ้นมาแม่เหยียบลงไปเลยเหยียบข้างไปเลย
นี่เด้เห็น
แล้วก็กดตึ๊ดนึง
ติดแล้วบ่
ติดแล้ว
แท้คือมันมีเสียง
ติดยัง
ทำไมมันไม่ดัง โอ้โหนี่เห็นแต่รูปโลก
อ๋อติดแล้ว
ที่นี่มันโหด
มันติดแล้ว
ว่างแน่นี่นี่ว่างแค่นี้
นิ่มแห้งมานี้เลย
อ่าโอ้ยพ่อกับแม่มาเจิม ป้าป่า
ถ้าระเบิด
มาเจิมนะคะผู้หลักผู้ใหญ่มาเจิมก็ขอให้รถเจยน้อยแห้งๆปังๆมีงานมีเงินเงินงานบันดาลสุขเด้อร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป
อ้าว
ไปใส่กระเป๋า
เจยมันสิพารวยละบัดนี้
เจยสิพารวย
ใช้ระเบิด
มันได้แล้วแม่
เอ๊ะตายเมื่อกี้เหรอ
ก็นี่ละมีสองอันเท่านี้เนาะ
แต่มันขึ้นเขียวแล้วนะ
ก็ต้องให้
ปืดไปเลย พระเจ้าของเขียว
ว่างเมื่อตอนจะมาผูกก่อน
สัญญานะมันจะไม่เข้าร่มเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปผูกอยู่ในโฮมบ่สั่น
แมน
โฮมใส่ละเฮาบ่มีโฮมเลย โฮมเพื่อนนี่
ผมเอาดีละเอาเดี๋ยวก่อนละ
บ่มีโฮม
มาโศกมาหมาน มาหลับมารวย
เจอหน่อยมันมัน
งานปัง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 เยอะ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 เอ้า
ไปผู้ใดที่ผูก ไปเบิกเลย ผูกแขนให้เจ้ยน้อย
ทองไหลมาเทมา สาธุ เอ้ยมาขำมาคูนมาหลับมาด้วยผ้าค้นเงินค้นข้ามเขาบ้านเขาเฮือนเอ้ยจะผ้าอึผ้าอยากจะผ้าทุกผ้ายากจะบ้านเอ้ย
ไปผู้ใด
ให้ห้างให้มีให้มีแต่ค้นเงินค้นคำเขามา ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคน
ยางมันว่า
ลำมารวย ค้นเงินค้นทอง เออ
ยางแปลก
ค้นเงินค้นทอง
ไล่ยางมัน ไล่ยางมันแปลกงูนี่นี่งามบ่ มากบ่บ่มัน
อ้าวค้นเงินค้นทองเด้อเจ๋ยเด้อ
นี่นะ
ที่พ่อผูกแล้วบ่
แล้วเพิ่นผูกก้อนหมูพุ่นผูกก้อนหมูก้อนเพิ่นเฮาเพิ่น
ไปใส่มาใส่เดินทางเที่ยวขัดปลอดภัยเลย เจ้ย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 
โกสร้างกรุงไหม โกสร้างกรุงยาวแห้งสายปานยาวยาว
เอามาปลูกเจอใหญ่มันเจอน้อย เจยหน่อยเจยใหญ่ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย
อ่า อ่า
ไปเขาห่มก้อนเนาะ
รวยร่ำรวย ทองไหลมาไหลทองทองทองไหลมา อย่ายึดจะอยากบ่อยาก รวย สาธุ
โอ้ย รับกับรับ
สบายใจ
โอ้ยมาไทย
อะไรวะ
ถ้าแบบลับๆแหละ
รับนี่ล่ะ
โอ้ยสงสาร
โอ้ยรับแล้ว
เอาแล้วเราไม่ถ่ายรูปรวมกันหน่อยเหรอ
ถ่ายรูปก่อนไหมถ่ายรูปแล้ว
รวยเฮงปังปัง
ไปจ้ามาเอาเงินเอาทองเด้อเอามาส่งแล้ว มาก่อนหนูเลยกู
เหมือนหมานแห้งแล่นออกไปเอาเงินได้บางหันเนี่ย
หลายๆปะคะ
หลายแห้ง
เต็มคันรถ
ลาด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 เอามาเต็มขั้นเลย
เออ
ทองไหลมาเทมาแล้ว
ได้มาหลายปะไหน
โอ้ยสองสามล้านหลายเลยมาเก้าสิบเก้าล้าน ได้เก้าสิบเก้าล้าน
เก้าสิบเก้าล้าน
เก้าสิบเก้าล้าน
แต่มันถือว่าเช่าหอนเนาะ
อ๋อยังใครก็
มันเช่าหอนมันก็เช่าหอน
ส่วนมากคนมาเที่ยวเขาถามว่ายามเว้นห่อนบ่เขาก็บอกว่าห่อน
ต้องบอกตรงๆเลยไปเที่ยวน้ำตก
บอกว่าห่อนบ่ตัว แต่ว่าพระพระอาทิตย์ตก ได้
มันก็หอนดีนะ
อ๋อจริง ต้องลงเข็มเท่านั้นนะถึงจะได้ เอาเฮ็ดตัวข้าวบ่ได้เฮ็ด
ราคาก็บ่ดีจังเลย
ตั้งใจให้ของขวัญพ่อกับแม่ คือละเก้าบาท เพราะเป็นเก้าล้านเด้ ได้ไรก็ดีที่ให้เยอะ คือละเก้าบาทน่ารักน่ารัก ให้ของขวัญพ่อกับแม่นั่นล่ะอวยพร
เก้าล้าน
จับเอาก็ว่าเก้าเด้อกระจับเด้อ จับเด้อ
เก้าล้านก็ว่าเก้าล้าน
เก้าล้านนี่ล่ะ
เราเพื่อไว้เนาะ
เออ
เก้าสิบเก้าล้านก็ว่าสันตีล่ะ
เราเพื่อไว้ตัว
แขน มาผูกแขนเนี่ย แขนให้หน่อยวางก่อน
นะ
ไปก่อน
เอ้ยคนเอ้ยคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา คนมาอยู่หน้าไทยให้หลุดเรื่องด้วยหน้าไทยเด้อ เงินไหลเข้ามา มือสมือสมือมือละล้านละล้าน
มาสาธุ
ได้มือละล้าน
ธุ
ดีไม่แห้ง ก็ได้มือละหลายหลายล้านตัว
สาธุ
ขนมเฮีย บ่มีเรื่องไม่เล่านะแกะขนมปี
ให้ให้ผู้เฮ็ดงานให้น้ำเลี้ยบันเนี่ย
ก็ให้ที่
<laughs> มาพี่เจี๊ยบมา
ไปที่ตายให้พี่เจี๊ยบ
เขาก็ให้ไอ้บ้านที่มาก่อนบัดนี้
ไอ้หวานไปใส่
ยักษ์โป
ให้ไอ้เจี๊ยบทายก่อน
บ้านมาอยู่
บัดนี้ค่อยไอ้บ้านไปทาย
มา
อ้าย
ร้านจุด
เขามา
มาเลยค่ะ
เจ็บเนี่ยมาเห็นอีเนี่ย เนี่ยหาในวันแล้วยางไป
แล้วนางบอก
ก็นี่นะกลับมาเนี่ยนะ ช่วงเมื่อยช่วงเมื่อยเอาขอบคุณที่ ซอยกัน ดูแลบางอย่างเล็กน้อยน้ำจิตน้ำใจเด้อ อันนี้หน้าไทยเฮาเพิ่งเริ่ม
ได้ไล่ก็เก่าแด้
งาน
เริ่มมันก็ได้
ก็เริ่มหนูก็ให้ของขวัญมาจาก ละครแต่ว่าหน้าไทยอีกจังหน่อยเฮาสิได้แบ่งกันหลายกว่านี้
หลายอยู่แล้ว
ขอบคุณเราผูกแบบนี้
ร้ายตัวเก่าที่เก่าหลาน เป็นหลอก
อยู่ดีไม่แห้ง
สิเก่าหลาน
แกเบิ่งแย่งกันจังซี่ล่ะ เอ้ยก็มีแต่เจตนา
ว่าอิหยังก็ฟังใหญ่แน่ว่าติ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองเจริญ
คันบ่ฟัง
ฝากในอยเด้อฝากให้กันทุกคน เอ้ยเฮ็ดกันจนตัวดำตัวอันนี้วะ มาไม่เจี๊ยบมา
เปลี่ยนกัน
ขอบคุณนะคะกะสิ
ช่วยไปแก่
เอากระจังผูกให้กันนะ ขอบคุณที่เบิ่งกันมา หลายปีแล้วว่าเป็นแค่ตอนนี้
อย่าให้อย่าให้
โอ้ย
อย่าให้
ให้ เออ
ตื้นตัน
เราสู้กันมาตลอดล่ะ
กระสู้กันต่อไปล่ะ
สู้กันต่อไป
สู้สู้
บ่เว้า
บ่ต้องเว้า
อย่าพักไม่ให้เวลา
ปลูกซื่อๆ
อืม
ปลูกแล้วก็แล้ว
มันมีนี่
บ่บ่ออก บ่บ่ออกบ่ต้องเว้า ปลูกไปโลด
เห็นว่ากันเบิดอะไรอีหยังเจอเผชิญนำกันก็ได้
สู้ไปด้วยกัน
สู้กันต่อไปอีกนะ
อืม
โอ้ยความเสียร้าน คือพ่อคือแม่
เออ
สู้กันต่อไป
หลายนาทีหลายนาทีก็สิเมื่อยจากหน่อย
เบิ่งแย่งกันไป
คุณ
พาแต่หมู่ไห้มื้อเช้านี้ก็ไห้
อามีสลอด ว่า เข้าไปละครจำจำต่อจากพี่เจี๊ยบบางนั้น อ่าอันนี้ ละครเด้อเลยแต่งมาจากละครให้ นั่นแหละอยู่ดีมีแห้ง
เอาใส่ให้มันถึงทาง
อยู่ดีมีแห้ง
บ่แม่นกินแตลอด
นั่นนี่ก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของอันนี้มันหลายก็ต้องอยู่
เงินเขาให้
เอาพอเราเริ่มต้นใหม่
เงินเขาให้
เอาที่สบายใจ
มันก็สิบ่คือ
อย่าไปหาซื้อเหล้า
เลยล่ะ
งานคอนเสิร์ตคือตะกี้เด้อบัด
เอาไว้เก็บ
ซอยเอื้อยเบิ่งตรงนี้แหล้วเบิ่งแยง
ให้เพิ่น
ใช่เออก็นี่
กัน
เบิ่ง
ละ คอนเสิร์ตมันก็สิบ่หลายคือ
เอา อ่ะสุขภาพ แข็งแรง มีแต่แนวดีๆ แม่แล้วอีหยังนี่ก็ต้อง คิดเอาเด้อบัด
ให้มันได้ดีซุมนี้นี่ก็สิเป็นเงินอยู่ดอก
บางอย่างก็ได้ฝาก หลังนำ ฝากน้องนุ่งสิฝากไปล่ะ
น้องน้องก็เบื่อก็ดูแลกัน
ฝากพี่ฝากน้องอะเนาะ
มันดูแลทางเอื้อย
มาคุณนม
เอื้อยก็ดูแลน้องน้องก็ดูแลเอื้อยไปคือเก่ามัน
เออ ละครเนาะตอนนี้ล่ะก็ตามที่เฮาไปจอยเบิ่งแย่งกันนี่ล่ะ แต่ละมือก็เบิ่งกันเบิ่งแย่งกัน ฝากเลยนี่มาไทยก็ฝากเลยนี่ เอาใดมันลายก็ต้องโยต้องเบียด เบิ่งซอยกัน
เราเราเบี้ยก็เผาเผาลงมั่ง
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากเอื้อยเด้อ เออต่อไปกันนี่แหละเข้าสู่ให้มัน
ก่อนลงจักหน่อย
ไปได้ดีก็นี่
มันเป็นว่าบ่ให้กินได้
แน่นอนล่ะเฮาก็ต้องย่างไปนำกัน
กินอยู่
ซอยกันเมื่อยนำกันต้องได้นำกัน
กินอยู่กิน นอนเลย
นะมาผูกแขนให้
กำลังที่ละไว้มันกำลังกินอยู่
โอ้ยคือบอกตัวหนุ่มแท้เสียง
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็ง
เสียงคือเอกสารแท้
ตอนนี้ของการมาแล้วนะเนี่ยมันคือไม่ได้นอนเลย
แรง สุขภาพสำคัญที่สุดเลยค่ะ
สุขภาพแล้วจะพากันกินแล้วเหรอยังว่า
เออเป็นห่วงที่สุดเลยงานสินำพา
รู้บ่แล้วเลย
พักผ่อนแน่
ให้เฮาไปได้ดีเนี่ย
เอื้อยก็อาศัยไปเพิ่งแล้ว
เพราะสิทะลุได้น่ะ
ดีนอนก็มองเลย
โอ้สุนสุอาศัยกัน
แล้วสิเฮ็ดจะได้
เอื้อยก็อาศัยน้องน้องก็อาศัยเอื้อยคือเก่า
เว้านำเว้านำ
คันพากันป่วยจนเป็นเอื้อยจะเอา
ตอนตอนในใจก็ได้ เว้าเป็นเนาะคนเว้าเป็น
โอ้บ่ได้ยินยาย
เอาสุขภาพแข็งแรง โอเค
<laughs> สาธุ น้องใหม่ล่าสุด เหนื่อยมากเลยวันสองสามเดือนวังนั้น
อ้าวคือว่ามันไผมา
<laughs> ก็ว่ามากไม่แน่สิเว้านำ
เออ กันบ่ว่ามีแนวเว้านำบ่มาเนาะ
มาพี่ต่ายขอบคุณมากเลย สามเดือน นั่นแหละที่ผ่านมากอะ ของขวัญเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะแต่ขอบคุณคือ
เต็มที่
เห็นแล้วล่ะเราเต็มที่มาก ฝากหน้าไทยด้วย ฝากหน้าไทยไว้
ซองขาวนี่ไล่ออกป่ะไหม
ให้ดูแล
ซองขาวไล่ออกป่ะ
ไม่ได้สิ หรือจะออก เฮ้ยบ่ออกแล้วเนาะจะออกจังไดล่ะ รับตัวนี้ทุกคนเป็นพยาน มาพี่ต่ายบูแขนให้ มีแห้งสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่สู้หรือสามเดือนเริ่มต้นเนี่ยพี่ต่ายก็นั่นแหละมันก็คือมันเริ่มต้นอ่ะมันก็ยังไม่มีอะไร
มันก็มีแต่ยุ่งยากยากเนาะ
แต่ต่อไปเนี่ยเขาสิ จะเลื่อนลงเรื่องเมื่อยน้ำกันจะเลื่อนลงเรื่องน้ำกันได้ก็ต้องได้น้ำกัน
สู้ไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน
มาหลานน้อยเร็วแล้วฝากหลานน้อยหน่อย
รับเด็กแม่ของเวลา
ครับก่อน โอ้ยตื่น
ว่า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  เวลาเป็นรับเอาไปแล้ว
รับขอรับไป
อ่าสำหรับแม่แม่คุณหมี มีไปใส่คุณ
มาเด้อมาเด้อ
เอาไปใส่บ่นี่
ปั่นจักรยาน
เอานะ พ่อเสียบ่
พ่อเสีย ทางนั้น
มา
ไปบ่
ตามไปตายของมันตามสไตล์
เอาไปได้ ฮะ
ท้องห่าง
มันหูอยู่ว่าว่ามันไปใส่
ฮะ ทำไมล่ะบ่
มันมาหรือบ่
บ่ให้มาก่อนไหมล่ะ
มาเห็นบอก
อวยพรหน่อยเด้อ อ่ะผูกผูกผูกให้ร้าน
ตอน โอ้ หาสิปลูกให้ร้านเนี่ย
ต้องโดมสิล่ะ
เอออยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงให้
โดมบัดคุก
เงินทองไหลมาเทมา ให้ของยะค่ะให้เจริญเจริญไปหนา
บ่หลายปานใดดอก บ่น้ำมันดีหรอกนะบ่ได้หลายแห้งปานนั้น
ให้
บ่หลายปานใดดอก
เงินไหลกองทองไหลมา
สาธ
สาธุ
ุ ฮะ
มา แซง
บ่มันได้มันได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่านี่ผูกแขนให้เด้อ
บอก เอาจ้ะ จ้า
ผูกแขนให้หน่อย
เอาผูกแขนก่อน ให้อยู่ดีมีแห้งความสุขความเจริญ
ไปที่ไหน เขาของเขา
หน้าไทยนี่อีกบ่โดน ได้เงินล้าน
สาธ
อีกบ่โดนได้เงินล้าน
ุ สาธุ ได้ละ
มันบ่อันนี้ดอก
อ่าให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
มัน คันวิทย์โควิดนี่ก็ โอ้เจ็บแอว
หน้าตายให้เจริญรุ่งเรือง
เจริญอยู่นะ
เออมีความสุขความเจริญ
สาธ
คุณเดนี้ปึงปังมันุขี่รถมา
จ้ะ
เอาขึ้นเป็นตาย้านแท้หมีมาเด้อหมี
มาเด้อมีมาเด้อ
รับขวัญเนี่ยเนี่ยรับขวัญหลานอยู่หน้าไทยได้มานี่ นั่งนี่
แสงมาเขา
เราก็มาจับมือ
โอ้ย
เอาไงเพื่อนเอาเอามือเอามือส่วนอะไรก็ได้มือมือตัวก็ได้
มันคือต้องใส่ให้มันลูก
รับขวัญหลานน้อยเด้อ
ใส่ซะก่อน
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเช้าดีกว่าเช้าดีกว่าเช้า โอ้ยมาแขนหน่อยอ่ะ
แข็งหน่อย
อย่าบังหน้าลูกสิ ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงโตไวๆนะคะ โตมาแล้วเป็นเด็กดีเด้อ บ่ดื้อบ่ซนนะลูก เก่งๆเรียนเก่งๆทำมาหากินเก่งๆเลี้ยงพ่อแม่เด้อเป็นเด็กดีนะคะ
จ้าก่อนจ้า
จ้า
จ้าสวยปาก
ก่อนใส่ก่อนใส่เลย คล้องคล้องมันไม่หนัง
ของมันหนัง
อย่าง
ย่าอยากเบิ่ง
บ่มีแนวคอง
ยังฉัน
บ่มีแนวคอง มานั่งลงมานั่งลงมานั่งลงนี่ โอ้ย แต่มันหยอดจังไหน
มันบ่มีทานเลยนี่
แต่มันหยอดได้อยู่เนาะ หยอดได้ปะลูก
อุ้ย
มันลงบ่ล่ะ
มันลงปะล่ะ
มันลงบ่
มันลงอยู่บ่ล่ะบ่มีทานภาพภาพสีสีดีหน่อยนี่
นี่บ่นี่บ่นี่ได้บ่นี่เด้
บ่ได้งานจะสั่งเข้าอยากใบใบ
อ้าว ใช้บักหลายเฮ็ดบ้าง
ก็งานเทระใบ
เอาไงเทละใบจังซี่บ่โอ้เดี๋ยวมันขาด จังซี่ได้บ่ลูกมันลงบ่ นี่เด้มันก็ลงอยู่ตัวนี้ได้อยู่บ่ เออเอออ่ะ
เป็นอยากเอาจวดเข้าไปนะแม่
เอามันใบอีหยังล่ะจะนับเป็นบ่เป็น
พันเองพันน้อย
พันน้อย
โอ้ยจังนั้นเขาพันจังซั่นโอ้ยถึงคักหลายมันสิขาด
บ่บ่ขาดไปแล้วบ่ลงบัด
บ่ลงบ่เนี่ย อ้าวอีกอันนึง
สวัสดีครับ
บ่ได้ ต้องพันน้อยฉันบ่ลง
เสีย
พันยังซ้ำนี่สิเป็นไดบ่นี่
ลงบ่เนี่ย นั่นมันคือบ่ลง
มันต้องเอา
เฮ็ดจังไดบ่เนี่ยมันได้ซ้ำนี่นึง เอาใหม่มาเคลียร์ลงไป
หาจกใหม่น้ำ
บ่บ่แม่นเหรียญมันเต็มล่ะบ่เหรียญมันเต็มมันก็บ่ลงแม่ลูก
ทางมันอยู่จังซั่นละ
ได้ไหม
แล้วเก็บ
ไม่ได้ ยากยากแล้ว
หาใหม่
ยากแล้วยากแล้ว บ่มีงาใหม่เด้ลูก ต้องหางาใหม่ใหญ่ๆไหม
ลงแล้ว
ใส่ลงแล้วบ่ ลงหรือยัง โอ้ได้ได้เท่าใดแล้วเนี่ย เมื่อไหร่สิเก็บไปไปซื้อหยัง
บ่พอละ
บ่พ่อนั่นล่ะเอาไปซื้อหยังบ่ล่ะจะไปซื้อหยัง
ซื้อได้เลย
บ่คือจังว่าสิไปซื้อ รถไถบ่
ได้เงินแค่จะพันหาเป็นเป็นหรอบ่พ่อ
โอ้เฮ็ดจังได๋จังสิพ่อมันเท่าใดบ่เนี่ย
ต้องยอเท่าไหร่อ่ะ
พ่อแม่กันเลย จะเป็นหลัก
พันละเป็นล้านมีเงินพันหาซื้อได้บ่